อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเฮียหมีแตกกระจายนะครับวันนี้มาดูห้องนี้กันหน่อยดีกว่าครับผม สามตัดสองนะวันนี้มาทีเด็ดเหมือนเดิม
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูสิ้นสุดการวางเดิมพัน
สามไม้บันเทิงปัญญา นะฮะมาดูไม้นี้กันก่อนครับผม ดูจากทรงแล้วนะฮะน่าจะมาที่ player โอ้โห เป็นสามตัดสามครับ
Banker เก้าแต้ม Player สองแต้ม Banker ชนะ
สามตัดสามครับคลิปนี้มีคำถามและมีคำตอบนะใครตอบได้ก็รับรางวัลไปเลย นะครับผมนะไม้แรกเราจะใส่กันก่อนเลยครับ พี ที Player ฮะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
ตามสตูปตาม step ไม่ใช่ตามสตูปโถเอ้ย ตาม step มันก่อนเลยนะครับผมนะ อยู่ที่ player นะครับ เรามาดูครับไม้แรกของเราวันนี้จะเป็นแบบไหนครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เรามาดูกันว่าไม้แรกของเราจะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งหมื่นบาทครับเปิดมาครับ โอ้โหหน้าสี่ครับผมสวยงามโอ้โหของเขาเราแต้มเดียวของเขาก็แต้มเดียวครับ วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นยังไงหูบอดครับผมหูเรียบร้อยครับไม้แรกครับผม
Banker สามแต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
ไม้แรกครับผมไม้แรกนะฮะไม้แรกโดนไปแล้วครับผมโอ้ย นะ เราจะแทงแบบ all in นะสามไม้ครับผมแดงทะลุเหรอ แดงทะลุแดงทะลุแน่นอนครับแดงทะลุแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ
อีกนิดนึง
เพราะว่าแต้มฝั่ง player น้อยมากฮะเราจะแทงฝั่งเจ้ามือสองหมื่นบาทครับผม คำถามอยู่ที่ไม้นี้ฮะ คำถามอยู่ที่ไม้นี้ครับผมว่า ผมแทงอะไร ผมแทงอะไร แทงเท่าไหร่
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แล้วถูกหรือไม่ถูกเอ อนะครับแล้วถูกหรือไม่ถูกนะครับ ฟังคำถามดีๆแล้วกันนะฮะเปิดมาครับผม ป้างมาของเขาหน้าเจ็ดครับของเราสามโอ้ยของเขาสามฮะ หลังเราเป็นไงสวยงาม โอ้โหหกแต้มเรียบร้อยครับ
Banker ห้าแต้ม Player หกแต้ม Player ชนะ
โอ้โหวันนี้สามมาสองไม้ล่อเป็นสามหมื่นแล้วฮะ อือหือ ให้ตายเถิดจอร์ดวันนี้อ่ะวันนี้ขออนุญาต all in กันเลยดีกว่าฮะ all in เลยดีกว่าครับผม
เริ่มการวางเดิมพัน
นะ all in เลยดีกว่าครับ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
เมื่อกี้สามฮะ เมื่อกี้สามฮะ อันนี้หกครับคูณสองไปครับเราจะได้กำไรคืนทุกอย่างครับ เราจะได้กำไรคืนฮะ อยู่ที่ player ครับผมไม้นี้
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิด งามๆสวยๆนะน้องสาว Merry Christmas ก่อนเนี่ย เปิดมาป้างหูหน้าหนึ่งครับของเราเป็นไง โอ้โหตายแล้ว โอ้โหของเขาสองแต้ม เรามีแต้มไหมมีแต้มสามแต้ม ของเขาทะเลเรียบร้อยครับโอ้โหไม้นี้ครับช่วยชีวิตครับผม
Banker สองแต้ม
โอ้โหไม้นี้ช่วยชีวิตจริงๆครับ
Player สามแต้ม Player ชนะ
โอ้สุดจัดประหลัดบอกครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ใครที่ตอบคำถามได้ก็รับรางวัลเราไปเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ